นมัสการครับผมอาจารย์คร
นมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
ับ
มาตามแนวทางเนาะตามแนวทาง
ตามแนวทางครับแต่ว่าหังบ่ตามนัดปานใด
แม่นบ่บ่
นัดไว้เมื่อวาน
บ่เป็นหยังคือหมู่บ้านนี่ลูกมีกิจนิมนต์นำแหน่ถึงบ่สำบายแหน่
ครับ
มามื้อนี้ก็เอาแนวโยมพ่ออยากได้เลขคำนวณเนาะอยากได้เลขคำนวณ
ครับ
เหมือนที่ว่าเคยคำนวณอยู่อ่าบูรพาราม
ครับผมเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะแต่ว่าสำหรับแนวทางที่ว่าจะขอกับปูเฮ้าปูกุดแห่
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นวันที่สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเอ็ด
เอ็ดครับสามสิบเอ็ดตอนเช้าเก้าโมงเก้าโมงคือลูกจะเริ่มทำพิธี
ครับ
ครับถ้าญาติโยมอยากเดินเดินทางมาร่วมงานก็ได้เด้อในวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
หรือทางไกลอยากมาพักทางวัดที่ก็ได้ทางวัดก็ยินดีต้อนรับ
ครับ
แต่ว่าการมาพักก็ให้เอาเต็นท์เอาเต็นท์เอามุ้งมานำเพราะว่าย่านยุงกัดหมองรับหมองนอนมีมีให้นอนอยู่ดอก มาอธิษฐานคิดร่วมกันในวันที่สามสิบเอ็ดเด้อ
ครับผมให้ว่ายุ่งหลาย
ครับ ครับบนนาหน้าฝน
เพราะฉะนั้น ครับ ต้องเตรียมมุ้งหรือว่าสั้นก็ต้องยาทากันยุง
ครับ แมน
นะครับเนาะ
มึงนอนมึงนอนหลายดอกมึงนอนหลาย
บางนอนหลายอยู่
ครับหรือจะนอนหนากุฏินี่ลูกกันนี่ก็ได้ แต่ว่าไอ้มีเต็นท์มีมุ้งมานำเนี่ยก็ดี
ครับ
อยากจะแต่ผู้อยู่ไกลเพิ่นอยากเดินเรือเดินทางมาร่วมงานก็เดินทางมาแต่สามสิบนี่ก็ได้มานอนวัดเอาว่าวันที่สามสิบเอ็ดลูกจะเฮ็ดเก้าโมงทำพิธีขอเก้าโมงเก้าโมงเปิดพุ่มเปิดธรณีแล้วก็จะนั่งขอเลขปู
ครับผม
ในในมื้อนั้นขอมื้อนั้นปล่อยมื้อนั้น
ครับสามสิบเอ็ด
ครับ ของงวดวันที่หนึ่งกันยาครับในกันยาลูกจะขอวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ มานี่สำหรับพิธีนี่ อ่า มีมีอย่างแน่เนาะครับอาจารย์
อ๋อลูกจะเปิดพุ่มเปิดเปิดพุ่มเปิดธรณีคือเปิดพุ่มวัดพุ่มบ้านนั่นแหละพอเปิด
ที่ที่ใส่ ไอ้พวกเครื่อง
เครื่องนี่ก็จะมีผลไม้เก้าอย่างเก้าอย่างครับเก้าอย่างเก้าผ้า
มาประกอบไหมครับ ในพิธี ผลไม้เก้าอย่าง ครับ
เก้าอย่างเก้าผ้าแล้วก็จะมีใบสีใบสีปากชามใบสีหยังเปิดพุ่มนี่แหละอ๋อที่ว่าจะเฮ็ด
ครับ อืม ในส่วนผลไม้นี่ทาย FC ที่เดินทางมาอยากจะ
ครับ
นำผลไม้มาร่วมก็ได้
ได้ได้หลายเท่าใดยิ่งดีหลายเท่าใดยิ่งดีเด้อในมือนั้น
ครับ ผลไม้นี่ต้องเก้าอย่างนี่มี
คือเอาผลไม้ที่ว่าเป็นมงคลซื้อเป็นมงคลซื้อว่าเป็นมงคลนี่อย่าเอา
ครับ ชื่อเป็นมงคล
ครับ คือจังไงอะบักท่านพุทธาน้อยหน้าบักเขียบจังซี่อย่าเอา
ใส่บ่ได้
ครับบ่เอาแม่น
ลำไยก็บ่ได้
ลำไยก็ไม่ได้
ลำไยลำไยลำไยมังคุดนี่ก็บ่ได้
เงาะก็ไม่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ ละมุดนี่ก็บ่ได้
ละมุดกับบ่ได้
ครับ
อืม
เออมันหลายอยู่ดอกผลไม้พวกส้มพวก
สับปะรด
ไอ้แม่นสับปะรดพวกเอ่อไอ้บักฮุ่งมะละกอนี่ก็ได้คือกัน
อ่าแอปเปิ้ล
มะละกอก็ได้
กล้วย
แม่น
ครับอ๋อพอดีมีอ่า FC คุณแม่กมลลักษณ์แซ่ชิง
อ๋อครับ
ครับเพิ่นฝากมาห่วมผลไม้น้ำสามร้อยครับอาจารย์
อ๋อสาธุสาธุนำเด้อโยมแม่ก็ได้สาธุซอยกันคนละเล็กละน้อย
ครับอ่า อ่าย้อนลงบาทนี่หรอเหรอครับอาจารย์ครับ
ครับครับยอมลงบาทโลดพอ
อ่าอนุโมทนาสาธุน้ำคุณแม่เนาะ
ครับครับ
อ่าคนมีโศกกับห่วมไปก่อนสัก
ครับ
จักสองร้อยเนาะครับมื้อนั้นจังค่อยไปหาหมักใหม่มาห่วมอีก
ครับ ครับแม่น
มานี่พวกใบทรงใบซีนี่ก็ใส่บ่ครับ
ใส่ใส่โยมบ่ใส่ก็โยมมันมีโยมเพิ่นเฮ็ดให้ให้อยู่ถ้าอยากร่วมเป็นในเจ้าภาพบายศรีหรือผลไม้ร่วมก็ได้บายศรีร่วมก็ได้
ครับ
ว่าจะมีใบใบสีปากชามใบสีเอาง่ายๆว่ามันงานบวงสรวง แต่เป็นงานเปิดพุ่มขอขอโชคขอลาภ
อืม ไม่ใช่บวงสรวง
ถ้า ครับเข้าเข้าผ่านงวดนี้แล้ว ลูกถึงจะบวงสรวง
ครับ
ก็จะบวงสรวงอีกเทื่อ
ถ้าปูถ้างวดนี้เข้าบ่ครับเลยจังไดครับหรือว่า
ครับแม่น แม่นเพราะว่างวดงวดแรกลูกยังบ่ได้เปิดพุ่มซื่อๆลูกชะล่าใจเองเทิงเทิงปล่อยปล่อยเร็วเกิน
อื ม ครับ
งวดแรกปล่อยเร็วเกินอีหลี
ให้ว่าปล่อยไว้แตะเนินโพด
ครับ แม่น
บัดนี้มันก็เลยดัง
แม่นดังดังอั้นพร้อมบาดนี้
ครับ <laughs> หาซื้อก็บ่ได้นะครับ
ครับดัง แม่น
หาซื้อบ่ได้ แต่ว่าก็ค่าแม่นค่าแม่นหาซื้อบ่ได้แล้วออกนี่บู๊เป็นแต่เหลือใจเดะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
บ่ถึงแต่เสาหัวว่า <laughs> ที่ว่าถึงแต่เสาหัวแต่ออกมาตัวนั้น
ครับ เนาะ
เอางวดงวดงวดนี้งวดนี้ถามว่าลูกมั่นใจบ่สิมั่นใจเพราะว่าลูกจะเฮ็ดให้เต็ม
ดังแฮงอีหลีงวดที่ผ่านมา เฮ็ดเต็มพิธี
ครับเฮ็ดเต็มที่คือเอาเอาง่ายๆว่าบ่ได้เปิดพุ่มอยู่นี่โดนแล้ว
ครับ
ลูกก็เลยจะเปิดใหม่ เปิดใหม่ขอใหม่
โอ้ก็ตั้งแต่ที่บ่ได้ทำพิธีมาก็
ครับ
สองสองปีบ่
โอ้โดนโดนอีหลีเดะนะครับ
ครับประมาณนั้นล่ะ
ปีปีกว่าได้บ่ครับ ประมาณปีหรือสองปี
สองปีประมาณสอง
สอง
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 พรรษาเดี๋ยว
ปี
ครับแม่น
นี้เราบ่ได้อยู่นี่
ครับ
สองปีแล้วสองปีกว่าประมาณสองปีกว่า
บ่ได้เปิดทางให้ปู่ปู่ก็เลย
ตั้งแต่ ครับ
มาบ่ได้แจ๋วเนาะต้องต้องเปิดทางให้ปู่ก่อน
แม่น แม่น
หน้าใหม่เนาะก็เริ่มใหม่
ครับ มาใหม่เริ่มใหม่
เอาไหมงวดนี้เอาไหมลูกก็ขอเชิญชวนเด้อโยมพ่อโยมแม่ถ้าอยากเดินร่วมทางมาที่ทางจิตร่วมกัน
ครับ ครับ
ในวันที่สามสิบเอ็ดบ่ว่าใกล้หรือไกลไกลก็มานอนวัดนี่ก็ได้เด้อแต่ว่าถ้าไกลมาสามสิบปีก็ได้
ครับ
ทางวัดก็ยินดีต้อนรับ
เอาอันนั้นก็ในส่วน
มานอนวัดนอนว่าเฮา
พิธี
แม่น
อ่า เปิดพุ่มแล้วก็ขอโชคขอลาภกับปู่กุแทนะครับ
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ด
ครับสามสิบเอ็ดเก้าโมง
สิงหาเก้าโมงเช้า
ผู้ใดอยากมาร่วมงานก็
ครับ
กำหนดการ
มาได้
นะครับ
แม่น
บาดนี้มือนี่มาตามในส่วนของตัวเลขคำนวณครับผมอาจารย์ครับ
ครับ เอาโยมพออยากเอ่อได้โยมแม่ได้ลูกคำนวณให้คือมันเคยคำนวณอยู่บุรพารามนั่นล่ะ
ครับ
ตัวเลขนี่ที่ที่คู่บนที่คู่ล่าง
สี่คู่บนสี่คู่ล่าง
ครับ
แตกบ่อาจารย์
ถามว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อโยมแม่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างอ้าวนี่
แม่น ถามว่าเขาดีบ่เขาทุกงวดอีหลีแม่
เขาคือเก่าเอ้า
แม่นบางเที่ยเขาทั้งบนทั้งล่างก็มี
บ่หลายซ้ำ
พูดถึงว่าเลขคำนวณ แต่ว่าถ้าเบิ่งใส่กันครับวันที่สามสิบเอ็ดว่าจะได้ขอเราจะได้ตัวตัวตัวนี้บ่
ตรงกันบ่
โอ้ขันตรงนะคะ
แม่นถ้าถ้ามันตรงกันนี่โยนโยนใส่รถ
อืม
กับเลขคำนวณถ้าตรง
สองหกสองแปด
สอง แม่นมีทั้งบนทั้งล่างสองหกสองแปดนี่
อืม แสดงว่าสองหกกับสองแปดมีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่าง
แม่น
นะครับกะ
คันร่วมกันแล้วมันก็บ่ละลายตัวมันซ้ำกันน่ะ
บ่หลายครับเลขบ่หลายหางนี้
มันผู้ใดสิอืมมันกับบนล่างอยู่แล้วเตี้ย
แยก
ครับแยกบนล่างพร้อม
แยก คือว่าบ่หลาย
ครับ
ค่ะกำลังดี
แยกบนแยกล่างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ที่เคยติดตามครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างอีหลี
แม่นบางเที่ยก็เขาทั้งบนทั้งล่างก็มี
บางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นถามว่าเขาทุกงวดว่าเขาเกือบทุกงวดอีหลีแม่น
ครับ
เขาเกือบทุกงวดอีหลีจะจะมีอยู่เว้น มันจะเข้าต่อเนื่อง จะเว้นอยู่งวดหนึ่งแล้วก็บ่เข้างวดหนึ่งเราจะต่อมาก็เข้าตลอดจังซี่
ครับ
แล้วจะมาพักอีกงวดหนึ่งก็จะเข้าไปตลอดคือเราจังซี่นะ
ต้องกลับบ่อาจารย์
ครับจ้อแม่ครับ
อ๋ออย่าลืมกลับด้วย
อย่าลืมกลับด้วย
แม่นครับจ้อ
นะครับบ่ครับ ตับแตกครับ
แม่นแต่ถ้าถ้าเบิ่งเลขคำนวณแล้ว อันนี้คือคือเป็นเฉพาะส่วนเลขคำนวณ
ครับ
แต่ว่าเลขขอปูนั่นจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดค่อยมาเบิ่งใส่กันกันได้กับเลขขอ
ครับ ครับ
ในในส่วนเลขคำนวณนี้
เบื้องต้นก็เอาไปพิจารณาสกรสำหรับแนวทางตัวเลขคำนวณเนาะครับเนอกจากเนาะ
แม่
มันไปน้อยได้บ่ครับนี่
โอ้น้อยน้อยมือนี่มีพอ
อ๋อน้อยก็มีต่างหาก
ครับน้อยมีต่างหาก
น่าเห็นบ่ขันมาได้โหลดดิ
น้อยน้อยมีต่างหากหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ก็เขาสามโตอยู่หมู่บ้าน
นั่น
น้อยเข่าสามตัวเมื่อวานนี่
ครับ เพราะว่าลูกลูกอะมือก้อนน่ะลูกให้เพิ่นศูนย์นี่ว่าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้าเรามาหมู่บ้านนี่ลูกเลยบอกว่าตามเลขหมู่บ้านนี่เด้อห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
เพราะว่าลูกบอกว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ครับ อ๋อ ผมเห็นอยู่ครับ ผม
แมน
ผมเอาที่อาจารย์พิมพ์ลงในในกลุ่มนะครับกับตรงไหน
แมน
FC ในกลุ่มด้วยกัน
แมน
ที่บอกว่าหกกับเก้าอย่าลืมเด้อให้กลับหัวมันไว้นั่น
ครับ แมน
ศูนย์เก้าห้า
ครับก็เป็นศูนย์ศูนย์หกห้า
ให้กลับเป็น ครับ
หมู่บ้านเพิ่นพากันนำหมู่บ้านเพิ่นได้อยู่จากความคิด
อืม ออกห้าหกศูนย์ทีครับ
ครับห้าหกศูนย์กับ
ห้าหกศูนย์สามโตได้ตัวนี้
กับพี่พิเศษก็มาออกอีกศูนย์หกอีก
พิเศษก็ออกศูนย์หกอีก
แม่นว่าน
สองเด้งเลยตัวนี้
แม่นมันพากันได้อยู่
อ่าที่โท อันนั้นแนวทางห้าน้อยนะครับบาทนี้มือนี่ได้ตัวใดเนาะครับอาจารย์ครับ
เขียนเอาเด้อลูกจะบอก อันนี้ส่วนถึงห้าน้อยมือนี่
ครับผม
ถามว่าเขาดีว่าเขาทุกมือดีห้าน้อยนี่
เอา ได้ของแถมน้ำเนาะมือนี้เนาะนอกจากเลขคำนวณรัฐบาลแล้วกะได้แนวทางห้าน้อย
แม่น ด้วยรายวัน
ห้าน้อยรายวันแนวทางต่างประเทศนะครับ
ครับเนาะ
อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบหก
ยี่หก
ยี่หกเนาะ
ยี่หกครับยี่หก
อันนี้ไปได้ทุกน้อยแมันบ่ครับผมอาจารย์
ครับในทุกน้อยบางโยมบางคนเพิ่นก็ไกลตั้งแต่เช้าพี่
เริ่มจาก
โอ้ย เขียนแหมห้อยพะนะ รวบรวมห้าน้อย
เออรวบรวมห้อย
ห้าน้อยรวมเป็นห้อยเลยแบบนี้
อืม
เขียนรวมเลยนะ
ป้าโพดบ่
เปล่าหลาย
ห้อยห้อยหน้าห้อยหน้าก็ได้ดอกหน้าน้อย
ห้อยพะนะ โอ้แมนอีหลีนี่เหรอเนาะ
หอยนา
เออ
ขำๆว่าแอดมิน
โอ้ยเนาะอ่ามีตัวไหนไหนครับอาจารย์ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ
นะครับ
อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่นมันจะมีหนึ่งหกศูนย์ก็ได้หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
เก้าห้าหกห้าแค่นั้นละพอ ถ้ากลับหัว
เอา
นี่คือห้าน้อยมือนี้
นี่เป็นน้อยนะครับ แถมครับผมของแถม
รายวันรายวันพ่อได้ค่ากับเขา
ครับ แนวทางต่างประเทศนะครับ
มื้อนี้เสียวหมูกระทะเด้อ
เอาเอาตัวเมีย
บ่เอาบ่เอาปลาทูดิ
เอาหมูกระทะบอกครับ
เอาตัว
เอาหมูกระทะนี่มื้อนี้
ว่าเอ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 ามาไหนลูกฉันนั่นไม่เด้อเอาไม่ฉันนั่นไม่เด้อ
บ่บ่เอาปลาทู
หมูกระทะวะครับ
จ้า
เอาหลาย
เอาหลายๆ
นี่แหละแบบหมูกระทะ
หมูกระทะ
มีแนวแก้มนั่นบ่ครับจะว่างเนาะ
อันนี้สำหรับโยม
เอานี่ครับเบิ่งได้อสำหรับโยมสำหรับโยมครับสำหรับโยมครับป้าดวงเฮงสิเป็นเจ้าภาพมาสั่นอ่าฮานอยยี่หกทับแปดหกหกนะครับหนึ่งเก้าศูนย์กับเก้าห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
สำหรับโยม
สองสองกล้องนั้นเห็นบ่ของพระรวย
เห็นอยู่ค่ะ
ครับดูแลกล้องของโน้นหน่อยเพราะว่า มาบ่หลายคนก็จริงมาหาคนแต่ว่ามีอยู่สิบช่องครับผมอาจารย์ครับตอนนี้
ฝากกันวุ่นวาย
ฝากกันวุ่นวายวุ่นวายมาก
อ๋อต่างคนต่างยาก
ครับ
ค่ะ
เขียนวันที่
ว่ามือ <coughs> มือนั้นมาร่วมงานในหลายเราเด้อโยมพ่อโยมแม่วันที่สามสิบเอ็ดนะ
เขียนเดือนผิดเดือนแปดมันเดือนเก้า
ไหน
เดี๋ยวนี้มันเป็นเดือดอย่างนี้
เดือนแปด
เดือนเก้า
อืม
เดือนแปด
ห้าน้อย
แม่นบ่
เดือนแปด
จนแปดตัวแม่
อ่ะซอกซอกเขียวก็เริ่มสับสนในตัวเองแล้วบาดนี้ก็ได้
แปด
มีแต่คนมีโชคสับสนปกติเขียนห้าน้อยยังเขียนห้อยเนาะ
โอ้ยมันอยู่ไกลมันเลยไหลฮะ
ไล่ห้ากันไปรวด
เออ
เอาโอเคครับผมก็ได้แล้วเนาะต้องแนวทางรัฐบาลเลขคำนวณของอาจารย์แล้วก็เลขฮานอยวันที่
ค่ะ
26 สิงหาคม 2566
แม่นถ้าเอ่อลูกฝากอีกเรื่องแน่ถ้าโยมพ่อโยมแม่อยากอ่าอยากเป็นเจ้าภาพลงท่านก็ได้เด้อในมือนั้น
ครับผม โอ้
แม่นแจ้งความจำนงมาทางเบอร์โทรลูกก็ได้
ลงท่าน ครับ
เราเขียนในเบอร์โทรไอ้โยมโยมพ่อโยมแม่เพิ่นเห็นนำแม่พ่อ
อ่ะเบอร์โทรนะครับเนาะ
แต่เพิ่นอยากโทรมาสอบถามเรื่องตัวเลขหรือเรื่องพิธี
ครับ
หรือเรื่องอ่าลงท่านหรือเรื่องผลไม้
ครับผม
ก็ดี
เบอร์ใดครับผมอาจารย์ครับ
ศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ครับ
ครับ
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า ครับ
แปดสามหกหนึ่ง
แปดสามหกหนึ่ง
ครับ
โอ้หกหนึ่งก็ออกเล่าไปรอบนึงแล้วดิครับ
นี่ละคือเบอร์โทรนี่อ่าเบอร์โทรลูกเลยแม่มคือว่าพระโต่งมันจะดีดขึ้นไล่
ครับ
มันจะดีดขึ้นไล่เบอร์โทร add ไลน์ได้
เบอร์โทร add ไลน์ได้
ครับ
การน้ำมันสิครับ
งานหมื่นค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
เดี๋ยวหมูกระทะกันยังวะ
เรื่องหมูกระทะเรื่องค่าน้ำมัน
คนมีโจกอยากได้กับแก้มมาสั่น
เอาวันนี้กสิรบกวนพระอาจารย์ซับมีที่ครับบัดนี้
อ่า
ครับครับเอาลูกก็ขออวยพรเด้อขอให้
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ค่ะ
สมปรารถนาตาม